รายงานอาการ คุณชัชสิพงศ์เงินกรมธินกร เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากปรับยาหยดใต้ลิ้น สิบ หยดเช้าเย็น อาการปวดบริเวณเอว ร้าวลงสะโพก และน่องทั้งสองข้าง มีอาการปวดลดลง และสามารถเดินได้ดีขึ้น ประมาณ สองร้อย เมตร การทรงตัวดีขึ้น จะชาแค่บริเวณเท้าทั้งสองข้าง ต้องนั่งพักและสามารถเดินต่อได้ แต่ก็เดินได้ไม่นาน แต่ก็ถือว่าอาการดีขึ้นกว่าเดิม อาการจะรุนแรงขึ้นเมื่อประมาณตีสี่ เวลาพูดหัวจะส่ายไปมาตลอด ช่วงบ่ายอาการเกร็งก็จะลดลงและสามารถเดินได้ดีขึ้น เมื่อถึงเวลาหกโมงเย็นจะเดินไม่ค่อยได้ จะปวดบริเวณขาทั้งสองข้าง และบางครั้งเวลานอนก็จะรู้สึกเกร็งตัว ลูกไข้ฝากขอบพระคุณคุณหมอดรแก้มหอมณ ล้านช้าง ที่ได้ดูแลกันมาตลอด และขอบพระคุณคุณมุก และทีมงานจิตอาสาที่ช่วยประสานงานให้ จิตอาสา คุณมุก ติดตามอาการต่อไป